สวัสดีคุณผู้ชมและนักสะสมทุกท่านกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ EP นี้เราอยู่กับของสะสมของผมเอง เป็นโมเดลแก๊ปกันโลหะทุกกระบอกเลยทั้ง4กระบอกนี้ ต้องขอเปิดคลิปด้วยคำว่าไม่ได้ขายนะครับ แต่หาซื้ออยู่นะครับ รับซื้ออยู่ถ้าใครมีโมเดลแก๊ปกันโลหะลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นซากหรือเป็นอะไรหรือเป็นชิ้นส่วนไหนก็ตามเนี่ยลองติดต่อผมมาดูก่อนเผื่อผมกำลังตามหาตัวนั้นอยู่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์เอาไว้ให้ในคลิปนะครับ แล้วก็ใน description นะครับ โมเดลแก๊ปกันโลหะทั้ง4กระบอกนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้ง 4 กระบอกเลย ซึ่งบางตัวอาจจะถึงขั้น 60-70 ปีเลยก็ได้ เพราะว่ามันยังเป็นมาตรฐานเก่าของปืนของเล่นที่ญี่ปุ่นอยู่ มาตรฐานที่เก่ากึกเลยเนี่ยคือกระบอกแรกตัวนี้ เป็นตามงกุฎเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยเขาทำตามงกุฎไว้เพื่อบอกว่าปืนของเล่นโลหะชิ้นนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานไม่สามารถเอาไปดัดแปลงได้ แต่ในยุคต่อมานะครับ เขาก็ไม่ใช้มาตรฐานมงกุฎละเขาก็จะใช้เป็นมาตรฐาน SM นะครับ นี่ เป็นมาตรฐาน SM ในยุคต่อจาก SM เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน SMG ซึ่งใช้มาถึงปัจจุบันนี้เลยครับ ปัจจุบันนี้ถ้าโมเดลแก๊ปกันตัวไหนทำจากโลหะเนี่ยกฎหมายญี่ปุ่นเขาจะบังคับใช้มาตรฐาน SMG เขาจะมีสลักเอาไว้เลยที่ตัวปืน แล้วก็จะบังคับให้ปืนโลหะทุกกระบอกเนี่ยต้องทำเป็นสีเหลือง เราถึงได้เห็นโมเดลแก๊ปกันยุคใหม่ๆเนี่ยทำเป็นสีทองทั้งหมดเลย เพื่อจะได้ให้มองออกว่ามันเป็นปืนของเล่น ถ้าเกิดเป็นปืน ABS หรือว่าเป็นปืนวัสดุ Heavyweight เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน SPG Safety Plastic Gun ส่วน 4 กระบอกเนี้ย มันเป็นมาตรฐานที่เก่ามาก พวกนี้ผมคิดว่าน่าจะยังเป็น SM อยู่ แต่ว่า ด้วยความว่ามันเก่ามากจน marking มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็เลย ยังไม่แน่ใจว่ามันคือมาตรฐานอะไร เก่าขนาดไหน เดี๋ยวผมขอเริ่มด้วย กระบอกแรกก่อนแล้วกันครับ กระบอกนี้ โค้1911 เป็นซีรีส์70แต่ว่าไม่รู้ว่า เป็นรายละเอียดเป็นยังไง เพราะว่า marking เนี่ยเหมือนเจ้าของเก่าเขาลบ marking ออกไปหมด แล้วทำสีมา ซึ่งสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมจริงมาก ผมชอบมากตัวนี้ ต้องย้ำก่อนนะว่าทุกตัวเนี่ยสีตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ แต่ผมกำลังตามหาอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี โมเดลกับการโลหะ ไม่ว่าจะเป็นซากเป็นอะไร หรือเป็นตัวที่สมบูรณ์เนี่ยไม่มีลูก มีแต่ตัวผมก็รับนะครับ ยังไงทักไลน์มาอ่ะ เริ่มที่กระบอกนี้นะ โค้1911 ระบบของโมเดลแก๊ปกันที่เป็นโลหะรุ่นเก่าๆนะครับ มันจะเป็นระบบชักยิงทีละนัดทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าระบบเป็นยังไง ชักยิงทีละนัดแบบนี้ ซึ่ง ตอนที่เราชักยิงเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์แก๊ปได้ก็ต่อเมื่อเราใส่ตัวแก๊ปถ้วยแก๊ปเนี่ยเข้าไปในหน้าหัวกระสุน แล้วเวลาที่เราขึ้นลำไปปุ๊บ มันจะมีเข็มอยู่ในลำกล้องนะ มันจะมีเข็มอยู่ข้างในนี้ แล้วเวลาเราเหนี่ยวไกนกก็จะไปฟาดกับตัวเข็มหลอก เป็นตูดเข็มหลอก จริง ๆ แล้วมันคือลูกเลื่อนครับ มันจะเป็นลูกเลื่อนชุดเดียวกันแบบนี้เลย แล้วมันก็จะผลักลูก ให้แก๊ปที่เราใส่ไว้เนี่ยไปกระแทกกับเข็มหน้า อันนี้คือระบบของเขานะครับ แต่ว่าสีตัวนี้จะไม่มีตัวไหนสมประกอบเลยครับ ตัวนี้อาจจะต้องไปคว้านรูนี้เพื่อให้มันใหญ่ขึ้นให้มันใส่แก๊ป5มิลได้ เพราะตอนนี้มันยังใส่แก๊ปไม่ได้ครับ รูมันเล็กเกินไป เนื่องจากว่าขี้เกลือมันกินฮะ มันเก่ามาก กระบอกต่อไปเป็น Browning High Power Model 1935 นะครับ Caliber 9 มม ระบบเขาก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย คือใส่แก๊ปหน้าหัวกระสุนแบบนี้ แล้วก็เวลาเราขึ้นลำตัวตูดเข็มหลอกเนี่ยก็จะตึงออกมายื่นออกมาทางนี้ เราเหนี่ยวไกไปเนี่ยปุ๊บมันก็จะดันลูกเนี่ยไปกระแทกเข็ม แล้วก็ยิงคัดออกทีละนัดเหมือนเดิมครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง ระบบประมาณนี้ ถ้าเราไม่เสียบแมกกาซีนเราจะเหนี่ยวไกไม่ได้ครับ ก็ระบบเหมือน Browning High Power ของจริงเลย กระบอกต่อไป M1911 ของ CMC นะครับ ระบบก็คล้ายๆกัน ชักยิงทีละนัด ตัวนี้ก็ไม่สมประกอบอีก เพราะว่าไม่มีลูกนะครับ แล้วก็ไม่มีเข็มหน้าในลำกล้องด้วย ระบบก็จะเหมือนกันเลย ชักยิงทีละนัด ใส่แก๊ปด้านหน้าลูก แต่ตัวนี้ไม่มีลูก ไม่สมประกอบ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ M1911 เหมือนกัน Caliber 45 ของค่าย CMC ตัวนี้ก็ CMC ตัวนี้น่าจะเป็น MGC ตัวนี้เป็นของนากาตะ ซึ่งผมไม่เคยได้ยินชื่อยี่ห้อเลยจนได้มาเจอกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่สมประกอบอีกเช่นเคยครับ นี่ค้าง สไลด์ค้างเพราะว่านกไปมุดอยู่ในนี้ นี่ ต้องดันนกลงมามันถึงจะไม่ค้างนะครับ นกไม่น่าจะใช่ของมันนะครับ นี่ง้างนกก็ไม่ได้ คือเรียกได้ว่าไม่มีตัวไหนสมประกอบเลยครับ แต่อย่างที่บอกครับระบบแก๊ปกันรุ่นเก่าๆที่เป็นโลหะเนี่ย ชักยิงทีละนัดหมดเลยนะครับ ถึงมันจะยิงไม่สนุกแต่ผมก็หามาสะสมอยู่นะครับ ชอบถ้าใครมีต้องการที่จะปล่อยก็เดี๋ยวทักไลน์มาครับ ใครมีชิ้นส่วนมี body มีสไลด์ของยี่ห้อไหนก็ลองทักมาดูครับ ที่เป็นโลหะนะ ผมตามหาตัวโมเดลโลหะอยู่